วิ่งไม่เอากูเลยนะมึงไปไหน มึงไปไหน อะ
ยังตามทันจริงเหรอ
มึงไปไหนอะมึงไปไหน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  อะมึงไปไหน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 ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเชี่ย เสร็จไปหนึ่ง โรบโต้ตีมละ70เบฟช่วยดัน
โอ้ชมพูทำทั้งวันน่ะดูดิลุงรามบอกชมพูไม่
เอ้ยทำลุงไอ้ชมพูท
ำงานเหรอ
ทำงานจริงง่ายๆพวกแบบชนรถบัมรถอะไรทำ
ถูกต้องถูกต้องเราทำหน้าที่อย่างนั้นอยู่แล้ว
ครบยัง
เดี๋ยวชมพูดูแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่กูตอบยังนะฮาเลย ตอบยังไม่ครบ
ตัวเท่าไหร่
นี่ครับ
เดี๋ยวชมพูไปดูก่อนชมพู
ใส่ตู้ คุณต่ออะไรเลย
ส่งมา
กระเป๋า
605
438ครับ
609 609ไอ้มัน
521
ต่อเอาไปเต็มตัวเลย500ครับ
พอกาชามาแม่งเป็นช่วงที่ผมจะได้ทำบูบไอ้นี่ปากฉลามเลยนะ
มันเห็นไม่ได้เลย
เชี่ยเพชรโคตรเยอะเลยสัตว์
พี่เฉิน
เดี๋ยวทำให้
ว่าไง
เอาเท่าไหร่
ผมขอเงินตีวุฒิหน่อยดิทัก3,000
เป่าอะไร
605
เป่าอะไร
ขอชุดหนึ่งดิ
พี่มาเลยครับทอง5แท่งครับ
แป๊บ
โอเค
เฉินขอปูนสัก100ดิ
แล้วก็ copper 2ชิ้น
ไม่เยอะยังไม่เยอะขนาดนั้นครับ
พี่
เรากดใช้กล่อง
สัก 8,000อ่ะผมน่า
ไม่เป็นไรแชมป์เถอะ
อีก5,000ได้ไหมพี่เติมเยอะ
เอาอีกกี่ชุดนะชุดหนึ่งใช่ป่ะ
เฮ้ย copper
มึงจะเอาไปทำอะไรบนเรือมึงจะเอาไปทำอะไร
ตีวุฒิไง
มึงจะเอาไปตีอาวุธ
เขาใช่ผมตีสัก3 ที
แล้วไม่พอเหรอ
ไม่น่าพอเขาตีทีละ800ไม่ใช่เหรอ
ก็เฮียแล้วตีทีละ200
เอาเหรอ ตัวที
พี่เรียกอะไร
มึงมองกูเหมือนคนไม่เคยเข้าตู้เลยฮะไม่น่าให้แม่งเลย
เลขอะไรนะ
ไม่เคยทำงานดีกว่า
อะไรมันก็เปลี่ยนไปแล้ว
461
ใช่เหรอ
เออ
พี่มาเลยครับขาด copper 2ชิ้นครับ
เหมือนก็จริงง่าย
มึงยังเปลี่ยนแฟนเลย แล้วขนาดมึงเป็นมือขวาพี่กูมึงยังแทนพี่กูเลยไอ้เหี้ยใครก็เปลี่ยนไปจริงว่ะไอ้เหี้ย
มึงถามพี่มึงอะแทงกู พี่ได้ป่ะ483
ไปเพื่อนเชื่อกูเถอะเพราะเวลาเปลี่ยนใครก็เปลี่ยนเพื่อน
ใช่ครับง่าย
ความรักมันก็เปลี่ยนเหมือนกันเว้ย
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่เคย
ฉันเกลียดเมียเก่าของเธอ
แฟนเก่าแฟนเก่า
ที่เธอได้ไปก่อนฉันให้ใจ
น้องทำมาแดงเหรอโอ้โหมันไม่มียาดิ ปัญหาก็ไม่มียาเว้ย
โอเคครับพูดดีๆก็ได้นะ หัวกูยุ่งเลย
เหมือนหงุดหงิด แต่ว่าเรียกว่าหงุดหงิด
เหนื่อยปะหัวกูโยกเลยอ่ะ
คุณเป่าเบอร์อะไรนะเอาไม่ต้องนี่
ไม่เกรงใจตรงผมกูเลยอ่ะ
ว่าไง
เอ้าคุณเก็บไปใช้
เกินให้เยอะเกินไป
มากกว่านี้ผมให้คุณได้ ถ้าไม่ติดมันต้องทำของให้น้องอะ
ไม่เป็นไร
คุณจะเอาอะไรอะ
ไม่อยากหมายถึงอะไรเอาอะไรคือเอาอะไร
เอาใจผมไหม
คุณให้เรามาแล้วไม่ใช่หรอ
อย่า เป็นตัวเหลือไหมขอเป็นตัวหนึ่ง
ได้แป๊บนึงนะ
521
โอเคเราแป๊บนึง
เกณฑ์อะไม่ใช่เป ไอสัตว์ความหมายเปลี่ยนเลย
คือเราได้แบบ silver coin gold coin ตลอดเลย
อยากทำมาดีแล้ว ทำเผื่อคุณให้ก็ได้
จากคนอื่นเขาจะไม่คิดอะมึงนะให้เขาคิด ไอ้เชี่ยเกียร์ได้30,000แล้วพ่อไงสัตว์
30,000
แม่งได้อีกแล้วว้าไอ้เชี่ยกาชากูทั้งนั้นแม่งเอ้ย
กูให้มึงไง
ทำไมมึงดวงดีนักวะไอ้เหี้ยของก็มันก็ของเดียวกันแต่ทำไมกูเปิดไม่ได้เหี้ยเลยวะ คุณเหลือกี่ไอ้นี่ละ
146ค่ะ เมื่อยขาปะ
มี60ทำไมอะ
เปล่าถามดู
ปวดขานิดหน่อยถ้าบอกผมปวดขา
ถ้าเราบอกว่าปวดขา
แล้วคุณบอกว่าปวดขา
แต่เฮียผมไม่ใช้แขนนวดนะเฮียผมใช้ลิ้นนวด
เป็นไง ประกาศสักดาให้
เยี่ยมสุดยอด
เมียนี่
อะไรปวดขาแล้วเหรอ
ใช่
ห่วงลูกแต่หลัง
งั้นเดี๋ยวเราไปห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ได้ครับไม่ค่อยอ้อนเลยนะ
พี่ฝาก
พี่เฟรม
เอ้ยอาเธอร์ทีนี้แหละเว้ยความมันแม่งบังเกิดแล้ว
ได้ครับเฮียจัดไปครับ
ไอ้สอง
จัดไป
ครับเฮีย
ต่อไปตาเอง
จัดไปครับ
ไอ้เนิร์ดแล้วสองจบปุ๊บแล้วค่อยเองต่อเด้อ
โอเคครับ
โอ้ เป็นมัดมัดเลยอ่ะ
แล้วของผมอ่ะ
ไม่
แล้วจะหลับอ่ะ
โอ้โห แลกกันไหม ไปบอกพระเจ้าแลกกันได้ไหม น้องเมย์ไม่ต้องร้องนะจ๊ะน้องเมย์ในตู้พี่เฉินมีของอีกเพียบเลยนะจ๊ะแต่มันไม่พออ่ะ
ผมจะเอาอ่ะ
ไม่แล้วแต่ในตู้พี่ของมันรวมชุดไม่ได้
ผมจะเอาอ่ะผมจะเอาผมจะเอาอ่ะ
เอาดิเอาปากฉลามมาเอาปากฉลามมาแล้วสลับพี่ไปอยากเล่นใช่ไหมเอาไปเลย
ผมจะเอา
จาวูหยอ
เอาคนที่อุ้มอยู่อ่ะผมยอม
เฮ้ย
ทะเลนทะเลน
พี่กูเขาเล่นลงหัวแล้วอ่ะ นั่นหนอนั่นหนอ พี่เบฟพี่เบฟแล้วมีอะไรจะเล่าด้วยแหละ
โคตรรวยเลยกาชา
อาเฉินขี่ล้อความ
มึงดวงดีจริงอุ้ยแม่บุญเรืองได้70,000ไอ้สัตว์
70,000เขาเปิดกันยังไงนะเฮีย
ไม่รู้แหมกเหมือนกัน
เฮียได้บ้างป่ะครับ
เฮียเปิดอะไม่ได้แต่เฮียไปเกียร์เปิดได้เลย
ถ้าผมเปิดผมก็ได้เหมือนกันเว้ยแต่ผมไม่เปิด
เอาไปเรียกเอาไปเปิดไหม
แล้วกล่องตีอาวุธไหมครับมีคนทักมา แล้วกล่องตีอาวุธไหมครับมี10กล่องมีคนทักมา
รับ
จริงเหรอมัน กล่องละเท่าไหร่อ่ะ
กล่องละเท่าไหร่อยู่วะเนี่ย7,000ป่ะวะเฮียถูกป่ะ เฮ้ย
เอาเรื่องไหนเดี๋ยวมา
พี่เบฟอะไร
ถามพี่ไอ้โทนี่คุย บุญเรือง
ใช่ครับ ท่อนคำสีเหลืองเลยครับอ๋อนี่ใช่ใช่ไหมโอเค
บุญเรือง วิ่งหนีเลยนะไอ้สัตว์ วิ่งเลยนะไอ้สัตว์ ไอ้บุญเรืองวิ่งหนีกูเลยนะ โอ้โหไอ้สัตว์วิ่งไม่เอากูเลย บุญเรือง ไอ้บุญเรือง โอ้โห จำไม่สนโลกเลยนะไอ้บุญเรืองโอ้โหสุดยอดคน แม่งคือสุดยอดคนจริงๆ โอ้โหเฮี้ยสุดๆโคตรเฮี้ย เด็กเฮี้ย คุณ แป๊บนึง เอ้ยอย่าเพิ่งไปด้วย
พี่เฉินไปไหน
พาพี่ตามไปหาคนแบบนี้ขึ้นพี่ขับให้พี่ขับให้ มึงขับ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 เร็วๆขึ้นก่อนเร็วๆเร็วถอยไป ถอยไป
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ทางไปโรงพยาบาล ตรงไปตรงไปตรงไปซ้าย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 ตัดป่าไปมึงตัดป่าไป อย่าคว่ำนะ ตามคนก่อนว่าไง
ผมโอคันเนอร์พี่บอกครับ
อ้าวไอแวนเหรอ
เอาแวนดิเอา
ไอแวนอ่ะเห็นคนบ้างมึงจอดไม่ต้องลงนะมึงไม่ต้องลงนะพี่ลงเอง
ได้
ตรงไปตรงไปใกล้นี้หน่อย ไอ้บุญเรือง วิ่งไม่เอากูเลยนะมึงไปไหน มึงไปไหน อะ
ยังตามทันจริงเหรอ
มึงไปไหนอะมึงไปไหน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  อะมึงไปไหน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 เฮ้ยสัตว์ไอเด็กเชี่ย วิ่งไม่เอากูเลยนะสุดชีวิตนะ
อะไรพี่การอะไรจะตายแล้ว
เอามา30,000เอามา30,000
เฮียมึงเปิดได้มาเนี่ย
ตอนแรกถ้าไม่หนีกูจะเอาแค่3,000แล้ว10,000อะไรอย่างเงี้ย วิ่งหนีเอาเบอร์
ไม่ผมไม่ได้ยินนี่ไง โอ้โห30,000พี่บ้าปะเนี่ย
เป็นอย่างนี้แล้วกันแฟร์
เฮ้ยไม่เอาร้อยลูกเอาคืนไปเลยเอาตรงป้าโคตรเค็ม โอ้โหเหี้ย โอ้โห เงิน OC ตอนนี้ผมยังไม่เอาเลย
ให้อีก100 ลูกให้อีก100 ลูกก็ได้ ให้50 ลูกให้50 ลูก
โอ้กูตาย
ฮัลโหลพี่
ให้50 ลูกอ่ะ
เฮ้ยตัวแสน
เย็ดแม่มีกดเปิดได้ตัวแสนสบายละกู ใครทำน้องกูวะไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็นพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใครทำน้องกู
ใจเย็น ของต่อยกูกิ้งเลย พี่ไม่เห็นเหรอวะ
พี่โดนรถชนเหรอ
แม่งเอ้ยทำน้องกูได้ไงวะไอ้สัตว์
ใจเย็น
แล้วแม่งปล้นไปหมดเลยไม่เหลือเลย
แม่งเลวเลยย้ำ
แม่งแถมน้ำปลาอีก150 ลูก
ไอ้เหี้ยใจคอแม่งทำด้วยอะไรวะ
ใช่เฮียแม่งเลวมากเลยไม่น่าเกิดมาเลยเฮียว่า
บุญเรือง
แม่ง
พี่บอกเลยครั้งนี้มึงเจ็บไม่สูญเปล่า
ผมก็ว่างั้นแหละไอ้ กองหูดับสองข้างอะไรกันไม่รู้เรื่อง
นี่จะบอกว่าเฮียมาช่วยมัน
ไอ้บุญเรืองเป่าเบอร์อะไร
ผมเหรอ
เออเป่าเบอร์อะไร
ผม483
พี่ให้กาชาปลอบใจมึงใครทำมึงกูจะเอาคืน
ไอ้เหี้ยซะด้วย
เก็บก่อนเงิน โคตรเหี้ยแก้ อย่างเหี้ยเลยกูไอสัตว์เลยแต่ต่อฝากแล้วกูเก็บ
ปล้นไปเลยกูคุมแล้วตอนนี้เขาให้เอามาเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดเลย
ไป เอ้ยถ้ามึงรู้ว่าใครทำไอ้บุญเรืองบอกพี่โชกุน
โอเคเจอกัน
กูจะเอาคืนให้มัน
เออโอเค
ทำไมดวงดีจังเลยอะ ขี้โกงมะเนี่ย
เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าอุ้มมาเปล่า
อ๋อคือพูดอย่างนี้คือต้องผมต้องอุ้มอีกถูกไหม ฮะคืออย่างนี้คือผมต้องอุ้มอีกถูกไหม
มาเอาไปก่อนมาเอาไปก่อน
คุณโกงปะเนี่ย
โปอะไรล่ะ เอาไปเถอะนะ
พลังเหรอไม่พลังเหรอ
ใช่ใช่
พลังของความรักเหรอ บ้า ร้องอย่างนี้คือใช่เหรอ จุกคือใช่ใช่ปะ เดี๋ยวเหนื่อยหลงกูเจอโจทย์
เฉินมีปิดโตปะ
กู
มานี่เรามี
กูโคตรหาอะไรเงี้ย ตะกี้ไอ้เหี้ยบุญเรืองมันยืมเงินกูเตรียมอาวุธใช่ปะกูให้มันไปมันเปิดได้ 70,000มันวิ่งหนีกูไปกระทืบมันกูปล้นมันมาหมดเลย
เหลืออยู่
เมื่อกี้ปากดีกูอยู่ไปทักมันไง
เหลืออยู่
ไปทักมันไงแล้วมันบอกพี่อย่าทักผมได้ 70,000เลยพี่เป็นไง
เอา
มึงปล้นมันหมดตัวเลยเหรอ
กูปล้นมาหมดแล้วแต่กูให้กาชาไปแทนกูให้กาชาปลอบใจมันไป
เป่าเต็ม
อ๋อ
มาถึงเป่าม้าเต็ม
ไม่หมายถึงของอาหลง
ใครอะพ่อแม่ชื่ออะไรอะ
เอามา10,000เดี๋ยวผมไม่ตี เพราะเราไปโจทย์กันอยู่ เอามา10,000
ไม่มีมี1,000
นี่เห็นว่าเป็นวี่นะ
ทำไมอ๋อ
เราตีกันอยู่ จริงๆเราตีกันอยู่ เร็ว
ผมไม่มีจริงผมทำงานอยู่
เอามาไม่งั้นแฟนเราโดนด้วยต้องโทษไอเอเลี่ยนนะเพราะเอเลี่ยนมันตีมั่ว
หรอ10,000ไม่มีจริงนะ <laughs> ไม่ถึง
ของมีค่าเท่ามูลค่า10,000อะ
ผมมีโทรศัพท์
ไม่เอา
แล้วก็ของทำปิ่นโต
เอาพวกแบบว่าพวกไม้เหล็กอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เอาไม้เอาเหล็ก
แพทไปวันเนี้ย
ไม่ได้
ย้ายของเข้าตู้แพท
วีก็ต้องเอามา
งั้นต้องตีแล้วอ่ะเขาไม่มีจริงอยู่ที่ตู้แพทหมดแล้ววันเนี้ย
เอาของที่มีมูลค่าเท่ามาเฉินไม่อยากปล้น
ไม่มี
เร็วๆเอาของที่มูลค่ามา นี่เฉินไม่ตีนะอ่ะขอเช็คไหนคุณผู้ชายด้วยผมขอเช็ค ผมขอเช็ค ไอลองเช็คดิกดไอจีเช็คอะเช็คดิ ผมอยากได้วอตคอยอะ เป่าเบอร์521
เอาเท่าไหร่
10
เนี่ย
ผมอยากได้วอตคอย
มันปล้นได้ปะ
ไม่ผมไม่ปล้น วีต้องกีให้ผมเอง
เหรอ
ใช่
เอาเท่าไหร่นะ
เอามา5ก็ได้
2ได้ไหม
ไม่ได้5นี่ผมขอน้อยมากเนี่ยผมขอแค่5เอง
โอ้ยครึ่งนึงเลยเหรอ3นะ
ไม่ได้ครึ่งนึง5
3
ผมเอา5
กระเป๋า
หรือจะเดิมพันกันก่อนไหม
เดิมพันอะไรอ่ะ
เอาก็แล้วแต่แล้วล่ะ
บีต่อยเปล่า
คุณต่อยเก่งปะล่ะคุณต่อย
แฟนพี่มาด้วยนี่
ทำไมวะทำไมไม่สู้มันวะเดี๋ยววัดคอยนะเว้ย โอ้โห
ไม่นี่ไงกูเดี๋ยวบอกให้แฟนเขาเดิมพันไหมให้แฟนเขาชกอ่ะให้แฟนเขาชกกับน้องกูหน่อยน้องกูอยากลองพอดี ว่าไง ก็เนี่ยน้องๆผมนี่ไง
อ่ะเธอวอร์มเครื่องหน่อยไหม โอ้ไม่
ว่าไงเอา
เออไม่ต้องถึงมือเฮียผมหรอกมั้ง
เอาเร็วๆว่าไง
ถ้าชนะก็รอดถ้าแพ้ก็เสีย
อ่า
ก็เฉินจะเอาเหรียญวีไม่ใช่หรอเฉินก็ต่อยกับแฟนวีดิ
มันก็ต้องผ่านน้องผมไปก่อนดิถึงจะได้
อาเธอร์เลยเหรอ
ไม่
ผมก็ได้
สองก็ได้
เฮ้ยเลือกได้หมดเลยครับคนในแก๊ง
เนี่ย ตรงเนี้ยเลือกได้หมดเลยครับ
อืม
หรือผมก็ได้นะผมก็อยากต่อยผมคำเหมือนกัน
ลองกับพี่ชายผมหน่อยไหม
ว่าไงคุณ คุณจะไม่ปกป้องแฟนคุณหน่อยเหรอ
ก็ได้ครับ
โอเคถ้าแพ้5 เหรียญนะ
ไปเรื่อยๆเราก็ได้นะไปเรื่อยๆให้เต็มอ่ะ
คุณเลือกเลยครับว่าคุณจะต่อยคนไหน
ได้
ชี้เลยครับชี้เลย
ไปข้างนอกไป
ไปไม่ไปนอนโรงพยาบาลด้วยไปตามโรงหมอไป
ต้องนอนโรงพยาบาลก่อนไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนอนดิเขาไม่ต้องนอน
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาสองจัดไป
ได้เลย
ไม่ต้อง
ถามก่อนว่าเขาต่อยใคร
อ้าวว่าไงคุณ
ครับ
คุณผู้ชายใครดีครับ
เอา
หัวแดง
เรียกอะไร
ผม
เอาคนโทนี่ได้ไหม
ได้โทนี่ก็ได้โอเค
เรียกหมอ
ได้
ผมเลือกได้เต็ม
โอเคได้
ตามหมอให้หน่อย
5 เหรียญนะวี่
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเลย
พ่อเฉินหน้าสาม
ไปโรงพยาบาลครับ
ไม่ได้5นี่เฉินเห็นว่าเป็นวี่นี่เฉินเห็นว่าเป็นวี่นะเฉินถึงให้ขนาดนี้
หรอถ้าเป็นคนอื่นเท่าไหร่อะ
ถ้าเป็นคนอื่นเฉินจะเอา10
จริงหรอ
ใช่แต่เฉินเห็นเป็นวี่นะเฉินเลยเอาเท่านี้ โอเคเปล่า
ไม่โอเค
และเดี๋ยวครั้งหน้าไม่เฉินยอมอยู่แล้วอ้าววี่ว่าไงอะเอา5 เหรียญเองไง ถึงเวลา คราวหน้าเฉินจะไอ้วี่จะยังไงก็ได้ก็มาท้าเอาโอเคไหม เฉินให้วี่พิเศษเลยเนี่ย เอาตรงๆเฉินไม่อยากทำวี่นะเอาจริงนะไม่อยากให้แบบเป็นวี่อยู่ในแก๊งด้วยนะแต่วี่ได้อยู่แก๊งนู้นไงมันก็ทำอะไรไม่ได้เฉินก็ลำบากใจแต่ว่าเอเลี่ยนมันก็ดันหาเรื่อง แล้วปัญหาคือแพทก็ดันช่วยมัน เนี่ยแล้วจะให้เฉินทำยังไง
ได้ครับ
แล้วไหนบอกไม่ใช่แฟนไงตอนนั้นอะ
ก็ตอนนั้นไม่ใช่แฟนไงคะ ทำไมอะ
หรือว่าเป็นแฟนแต่ตอนนั้นแล้วแต่แค่ไม่บอกตรงฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ว่า
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ครับ
คุณเฉิน
ไม่ใช่
คุณเฉินครับสองได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อ๋อ
นี่อะไรกัน
ไม่เขาจะ
อะไรนะ
ท้าวัดคอยวิ่ง
เขาจะวัดคอยวี่ก็เลยเดิมพันกันสักหน่อย
คนม่วงเป็นเขา
ใช่ครับอันนี้นันวัดคอยอยู่เขาจะต่อยกับเฮีย
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แก๊งวี่ก็ค่อยมาเอาคืนนะโอเคไหม
วี่จะทำอะไรได้อะเฉิน
ไม่คนในแก๊งวี่ไงก็ปัญหาคือเอเลี่ยนมันสร้างเรื่องอ่ะแล้วเฉินก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแพทถึงช่วยมันเข้าใจปะ
เอาหน้าโรงพยาบาลเลี้ยวซ้ายได้ไหมอ่ะ
คือเฉินบอกแล้วว่าอย่าช่วยมันเพราะว่าเนี่ยพอช่วยมันแล้วก็เป็นแบบเนี้ยแล้วเฉินก็ลำบากใจถูกไหมพวกเฉินก็บอกเฉินก็เคยบอกแล้วว่าเฉินไม่อยากตีกับพวกแก๊งแพทเพราะเอ้าก็เป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยเฉินก็ไม่อยากจะตี แต่ปัญหาคือแพทเป็นคนแทงเฉินเองด้วยนะ
แต่วี่เข้าใจแพทนะเพราะว่าแพทเป็นแม่หรือเปล่า
แต่ปัญหาคือไอเอเลี่ยนเป็นคนมาหาเรื่องเฉินนะเฉินไม่ได้หาเรื่องมันนะ
คือเอาจริงๆไหมวี่ยังไม่รู้เลยเลยอะตีอะไรกันอะ
ไอเอเลี่ยนมาไล่ตีพวกแก๊งเฉิน
โอ้โห
เพราะหมั่นไส้อ่ะบอกเหตุผลก็คือแค่หมั่นไส้มันก็เลยตี
เยี่ยมไอเอเลี่ยนเยี่ยม
เนี่ยคือเหตุผลแล้วเฉินก็อุตส่าห์พูดกับมันแล้วนะว่ามึงคิดดีๆนะมึงทำแบบนี้คนอื่นเดือดร้อน สุดท้ายอ้าวแพทก็ช่วยมันอีกเฉินก็อ้าวแล้วงี้คือ จะให้เฉินทำยังไงเฉินก็บอกว่าเฉินก็ไม่อยากทำเฉินก็บอกแพทแล้วว่าอ้าวอย่ายุ่งเลยอ่ะแต่แพทก็มาแทงเฉิน
โอเค สรุปต่อยไหนอะ
ตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวแพทก็เอาข่าวไปจะวี่ก็เอาข่าวไปคุยกับแพทแล้วกัน
โอเค
เขาเปิดแล้ว
ใครต่อย
ผมนี่ไง พิงต่อยไม่เป็นด้วย
แต่ถ้าชนะ เฉินให้วี5 เหรียญใช่ไหม
ได้
โอเค
ถ้าชนะเอาของเฉินไป
อันนี้เราคือเราปล้นเขาไม่ใช่
ไม่ได้ปล้นครับพี่ไม่ได้ปล้นเขาไม่เป็นไร
นี่คือ
ถือว่าเดิมพันแกงเข้าไป
อ๋อโอเค
จะได้สนุกสนุกทั้งคู่ เพราะเห็นว่าวี่ก็ไม่รู้เรื่องถูกไหมล่ะ
ใครต่อย
โอ้ยทำไมรูปสวยจังวะนะอ๋อ
เจ้า2 ใน 3หรือเจ้าทีเดียวจบไปเลย2 ใน 3ไหม ไหนชิงเหรียญทั้งที2 ใน 3ไหม
ไม่เฮียจะได้ไม่เสียเวลาไปไหมครับโรงพยาบาลไหมครับถ้าเรา
ก็ได้โรงพยาบาลก็ได้
ไปไหมเราเผื่อเราตายเราจะได้ไม่ต้องอุ้มไปอุ้ม
โอเคได้ไปงั้นเปิดรถ
โรงพยาบาลไหมครับ
แต่ผมขับคันคุณนะ
ปะเนิร์ด
ได้ครับ
ว่าแต่คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อแมทริกครับ
แมทริกคือคุณอยู่แก๊งเดียวกับพวกนี้แพทเหรอ
ไม่ครับไม่มีแก๊งเลย
โอ้โห ผมคิดว่าอยู่แก๊งเดียวกัน คุณเดี๋ยวผมมา มีเดิมพันกันแป๊บนึงคุณจะไปไหมคุณไปคุณขับรถตามมานะผมต้องขับรถเขา
ถ้าเราโทนี่ไปไหนแล้วอะ
กำลังไปเคลียร์ที่โรงพยาบาลครับคุณพอดีจะชิงเหรียญ
หน้ารถคันนั้นเอ้ยเดี๋ยวเราไปกับพวกนี้ก็ได้
แก๊ง
ไม่ได้
เราไปด้วย